คำเตือน วิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้อาจจะมีภาพหรือเนื้อหาบางส่วนที่ไม่เหมาะสม เช่น การดื่มของมึนเมา อย่าเลียนแบบ มันเปลือง
นี่ครับเป็นไง เดี๋ยวจะเห็นโฉมใหม่ เนี่ย แต่ข้างนี้เป็นสีเขียวคอยดู ปลาบึกใช่ไหม ในที่สุดเราก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเราจะมาแก้มือกันที่นี่ เย็ดโด ไม่เคยได้ตัวที่นี่เลยอ่ะ ใจ ได้พี่ได้ โอเคครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะฮะเราเดินทางมากันที่ ไม่มีสวะด้วยอ่ะโอ้โหเด็ดเลย ที่นี่คือหมาย
ตลาดอิงน้ำ
ที่นี่ตลาดอิงน้ำสามโคกนะครับ เป็นตลาดโบราณนะครับ ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่อำเภอสามโคกนะครับ จังหวัด ปทุมธานีนะครับ ก็ที่นี่นะครับ บอกเลยว่า เป็นชุมชนเป็นบ้านเรือนแบบโบราณนะครับ มีอาหารหลากหลายนะครับ มีขนมหวานขนมไทยๆนะฮะ มีผลไม้ทุกอย่างจริงๆนะครับ ที่นี่นะครับเหมาะสำหรับเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจอีกที่หนึ่งนะครับ มาตกปลาแล้วปลาไม่กินหรือว่างๆก็เดินมาชมตลาดได้นะครับ อยู่ไม่ไกลครับ จากจุดที่เราจอดรถตรงตม.เก่านะครับผม ก็มีหลากหลายจริงๆครับ ขึ้นชื่อของที่นี่เลยนะครับ ก็คือ ข้าวหลามนะครับ ใส่มะพร้าวนะครับ ข้าวหลามใส่ไปในลูกมะพร้าวนะครับ บอกเลยว่าอร่อยขึ้นชื่อเลยนะครับ ใครมาลองแวะซื้อไปทานดูนะครับ แล้วจะรู้ว่ามันอร่อยขนาดไหน นะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาที่สามโคกนี่อีกครั้งนะครับ มาที่ตลาดอิงน้ำนะครับ ก็เพื่อจะมาแก้มือนั่นเอง มาดูกันว่าเราจะทำสำเร็จหรือไม่ คอยติดตามชมครับ
เฮ้ย เฮ้ย เล่นมุดโป๊ะเลยไหม
อันนี้ ขยับไปนู่น ขยับไปนู่น
อ๋อห้ามหรือเปล่า ห้ามหรือเปล่าพี่
เดี๋ยวผมไป survey ก่อน
ตรงนู้นยังตกได้อยู่ใช่ไหมพี่ ตรงนี้เขาห้ามเข้าไปตกเลย เดี๋ยวเห็น อ๋อมันเป็นขวางทางเรือเขา
อ๋อโดนร้องเรียน
ตก อุ้ยได้วัดแล้วตรงนั้นก็ ตกได้ ตกไม่ได้ อันนี้ตำนานเหรอโดนปิดแล้วนะฮะตรงนี้เขาไม่ให้ตกเพราะว่า
เป็นขึ้นลงเรือ
ไม่อยู่ตรงนี้อย่างนี้นี่ไงตกมาอัดอยู่ตรงนี้ยังตกไม่ได้
ตรงนู้นนะครับตรงนู้นน่ะ
ปิดแล้วครับปิดตั้งแต่เริ่ม
แต่ขึ้นบ่อยนะเนี่ย ตรงนี้เนี่ย
แต่ว่า ทำอะไรพี่ หนูต้องจุ่มตั้งอย่างนี้ไม่งั้นติดนะ
เฮ้ยนี่หนูใช้ได้
ฮะ
เนี่ยเป็น DIY
เดี๋ยวชีวิตพวกเรานี่มันตกปลาทำไมเราไม่หาทำเลดีๆวะพี่มันมานั่งทำอะไรกันเนี่ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ที่ที่เธอกับฉันวันนี้เรานัดกัน
โถก็เนี่ยมีแต่สวนั่นเลย
นี่ถ่ายเห็นเลยเนี่ยถ่ายดูท่านผู้ชม
เนี่ย สวเยอะมากเลยท่านผู้ชม
นี่เราอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะฮะ
โอ้
ทำไมถึงอยู่นี่เพราะอะไรรู้ไหมปลาใหญ่ขึ้น
ขึ้นตัวเบลเลอร์เลย
ขึ้นใหญ่เลยอ่ะโอ้ ใหญ่อีกแล้วครับช่องนี้หาปลาใหญ่ก็อย่างนี้นะ
ใหญ่ทั้งปี
ใหญ่ทั้งปี
หมอนี่
มันไม่ง่ายนะท่านผู้ชมการจะตกปลาได้ตัวหนึ่งอ่ะ
หนึ่งคนหนึ่งคันแล้วก็จุ่มไปถ้าอย่างเงี้ยมันจะรอดเนี่ย
ใช่ครับ
โอกาสที่มันจะ
ไปอีกทีนึงคันเบ็ดหายท้ายรถได้ปิดไหมนะพี่
เดี๋ยวผมก็ขึ้นไปแล้ว อ่ะมีอะไรก็เรียกแล้วกันนะ
ครับ
ไปละ
เอาตัวรอดแล้วเราอ่ะสบายใช่
ไปได้ไปได้
นี่ดูเลยของจริงนี่ดูโอ้โห
นี่ดู ยังดีนะมีบันไดให้ลงมาจุ่มได้ไง เพราะว่าไม้แรกก็โดนไปเต็มเหนียวเลย
เต็มอยู่แล้ว
อ่ะ รอชมกันไปว่าจะกระมังไหม
น่าจะไม่กำมังอะพี่น่าจะไม่รอดอีกกอนี่เลยเนี่ย
ได้ อ่ะ บ้าน ไม่ใช้ก็ไม่ทำ ตกปลาไม่กวาดหมดหวัง
ปลาตลาด เมื่อกี้สวะกวน ตอนนี้สวะหมดแล้วเดี๋ยวรอดูว่าจะมีตัวหรือไม่ เราจะต้องได้ตัวใช่ไหมวันนี้ตัวใหญ่
ใช่ สงสารก๊อฟ
ใช่
ก๊อฟไม่ได้มา
เอ้าแล้วทำไมก๊อฟถึงไม่มาพี่
ก๊อฟไม่ได้ขอ
โอ้เมียไม่อนุโมะ
เมียบอกว่าถ้าไปอ่ะคืนนี้งด
งดอะไรงดเล่นเกม นี่
ก็เลย ไม่ได้มา อ่ะแต่เรามีนี่ เรามีหนูมาแทน ไอ้แดงๆนี่สูตรเราใช่ไหม นี่สูตรต้นตำรับเราใช่ไหมไอ้แดงๆนี่นะ
ใช่
ใช่ฮะที่คุณเองเลยพี่ศักดิ์ก็ขอแบ่งไปเหมือนกัน
ใช่พี่จากแอปมองงบไป
อ่า
หมดแล้วมึงอย่าเรียกกูนะ
ขอไอ้เอ๋ติดก้นกระป๋องแล้วอ่ะ
ไม่หรอกขวดนี้สังเกตมันไม่ยุบเลยนะ มันพอวันนี้กลับมาแล้วจะกระจับมาเต็มเหมือนเดิม
จะเติมใช่เติมคือกระปุกอย่างนู้นอยู่
เหลืออยู่แค่นี้
เดี๋ยวเติมเดี๋ยวแหบเทสิ เวลาเขาลงเป็นบันไดอ่ะ
ก็ตกสวายนะเนี่ย
ตะกร้อตกกระมัง ได้ปลา ปลาป๊อป ช่วงหลังไม่ค่อยได้แซวป๊อป
แม่น้ำแย่ครับ
น้ำเนิ้ม
ก็เล่นกันยากหน่อย ใครว่าเดี๋ยวรออันนี้มันเป็นช่วงจะปิดปี อะไรดัง
ไอ้หนูมันแก่แล้วก็แก๊กมันแล้ว
เปล่าได้ยินเสียงเหมือนกระดิ่ง
ฝั่งนู้นเปล่า
เฮ้ยเขายกหลบอะไรกันนะ สว่าดิใช่ไหม
กอเล็ก
ผลมาก็ วันนี้ท่านผู้ชมเราต้องมีปลาใหญ่ครับ เฮ้ยผมบอกด้วยดิว่ามีสวะไหม เอา
ๆ ติด ไปปลายเฉียด
คันนี้พ้น
หนึ่งสอง พ้นก็ไม่พ้น
อันนี้พ้นแต่นะติดนะ เดี๋ยวติดอันนี้
อันนี้ขันนะ
อันนี้พ้น ก็ลมมันดันไว้ไง เรียบร้อยเลย
โอ้ยเยอะคันไม่ได้พี่สว่างมันมาเรื่อยๆเลย
โอ้โห ใหญ่เหลือเกิน
รอด
ใหญ่อะ โล่งครับเรารอเวลานี้อะท่านผู้ชม
โล่งตรงไหนยังเขียวปัดอยู่เลย
น้ำมันโคตรลึก
ลึกมากเลยตรงเนี้ย เรือดำน้ำน่าจะเข้าสบาย
ใช่ครับ ที่นี่เราไม่เคยได้ปลาใหญ่เลยเราก็เลยวันนี้จะเป็นอยากแก้มือครับคอนเทนต์วันนี้คือชวนทีมงานว่าเฮ้ยวันนี้ขอแก้มือวันหนึ่ง อยากเจอ
ไม่ได้ปลดล็อก
ไม่ได้ปลดล็อกที่นี่ครับมันค้างคาใจ มันไม่ใช่ไม่มีตัวนะพี่ตัวขึ้นเลยนะ เห็นเลยอะขึ้นแบบ แต่ข้อเสียหมายนี้นะครับคือตีใกล้ไม่ได้
มันจะมีตอรออยู่
เขาเรียกว่าตะข่าย นี่ฮะตีใกล้จะเป็นแบบนี้ครับ
ขึงเขาขึงรอไว้นี่ ไปอ่ะเปียที่สายหน้า โชคดีไปนะ
ใช่ครับ
ปกติสายกลางไงนะ
ปกติเสียตะกั่ว เราก็ต้องอาศัยตีไกลอย่างเดียว ดูเนี่ยเจออะไรเนี่ย แต่ที่จะมาช่วยดันสว่างน้อยดูดิ
โดเอ้ย
5 คันโอ้ยเหี้ยติดมือก็ไม่มี ติดเกียร์
เอานะ เอานะ
โอ้ยดูพี่ดันสว่างเลยดิติด
เอานะเอานะแหมขาดก๊อฟ ขาดน้องก๊อฟอีกคนนึงเนี่ยน้องก๊อฟมันดันให้ โหมาไม่หยุดเลยพี่มาไม่หยุดเลยเนี่ย
บ้าบอ ไม่ไหวแล้วกลับไปตกลำห้าดิ
ดูโอ้โห
ชีวิตลำบากกูวะ
แม่แล้วลมตีไงแต่นั่นฝั่งนี้ตลอดเลยอ่ะ
ใช่ โอ้กลับไปตกลำห้ากูว่ายังได้ลุ้นกว่านี้อีกเนี่ยเบ็ดไม่ได้ใช่น้ำ
เป็ดจะผูกไหมเนี่ย
คิดผิดเลย
ถึงรามห้าแล้วไอ้กอนี่ไม่โผล่
ไม่ถึงโอ้โห
น้ำก็ดันแล้ว
ลำห้ามันมีเรือกั้นให้อยู่
มีโป๊ะมีโป๊ะ
ที่นี่มันไม่มีอะไรกั้นเลยเนี่ยมันมาแบบสดๆดูดิ
ดูดิ เอาหมดแล้วนี่พี่
หมดอะไรหมดพี่
เอาแล้วพี่ก็เอาขึ้นทำไมสว่างหมดแล้วไม่ต้องเอาขึ้นแล้ว
ใช่เหรอมันใช่ไหมเนี่ยถามจริง โอ้ยตีไม่ไกลอยู่เนี่ยติดต่อ โอ้ยหนู ไม่เคยพบตอนนี้นะ
ไม่ได้ตกดีเลยนะวันนี้ ทำเลดีตกไม่ได้ ดูดิ โอ้ยมาไม่หยุดเลยอะ
เหมือนจะหมดก็ไม่หมดอ่ะ
แบกคันกลับบ้าน เรียบร้อย
ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยว อื่นปื๊ดเดี๋ยววะทำให้เรื่องนี้มั้งนะ เอา หมันไส้ไง นี่นะครับ ต้องทำแบบนี้นะท่านผู้ชม นี่นะครับคือ ตลาดอิง
อิงน้ำ
น้ำ
พี่ไปบอกว่าอิงฟ้า
นี่บนโป๊ะห้ามตกนะฮะบนโป๊ะมีป้ายว่าห้ามตกปลาอันนี้ผมก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าเห็นมีสวิงอยู่ น่าจะเพิ่งตักปลาไปกันเลยเนี่ย
เพิ่งจะห้ามวันนี้เนี่ย
เพิ่งจะห้ามวัน
อ๋อกลางคืนไม่น่าห้าม
ใช่ห้ามวันที่เรามาเพราะกลางคืนไม่มีเรือวิ่ง อะไรเดี๋ยวอ่ะหนูเป็นไง วันนี้ ท่อมเนื้อมั้งท่อมมั้ง
อะไร
สกียา
ยาเขาเรียกว่ามันเป็นสมุนไพร
เออ อ๋อท็อปมีไว้ทำอะไร
กินไว้บำบัด
คึก
นะ ก็มันก็ช่วยในแล้วละลายไขมันลดไขมันในเส้นเลือดเบาหวานไง
ดูดีดูดีใช่ใช่ครับ
มันถูกกฎหมายแล้ว
ใช่
ก็ จับได้
จับได้ก็
ไม่ได้กินแบบติไม่ได้เอามาต้มไม่ได้อะไร
นี่ไงของจริงกระดกเลยเนี่ย เดี๋ยวรอดูท่านผู้ชมที่นี่
ก็เอ้ยก็กอได้เลยกอแบบท่านั้นเนี่ยดึงถอยหลังมาวับใช่ไหมแล้วก็กอท่านี้เขาอยู่นี่ก่อน
ไม่ละเอาออกไปก่อนให้มันวิ่งไปก่อน ถ้าเกิดมันเข้าปากมันก็อยู่อ่ะเดี๋ยวรอดูนะท่านผู้ชม ตอนนี้สวะกวนมากเลยเราก็ต้องมาหลบบริเวณนี้แหละ ปลอดภัยสุดแล้วแล้วดูนะพอผมย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ปุ๊บสวะตรงนู้นโล่งนะฮะ นี่ครับ มันเหมือนกันแกล้งกันนะ อ่ะเดี๋ยวติดตามนะจะมีดึงหรือไม่คอยดูครับ
นี่ไง เลิกเถอะตกปลาไปเล่นพารากาเดอร์ดีกว่า
ไม่แล้วก็หย่อนเบ็ดจากข้างบนอ่ะ
ก็ ใช่อยู่ที่ เนี่ย สถาน
ทำไมทางนู้นตีติดอ่ะ
ขยะใต้น้ำอ่ะ
ถ้ามันมีลายเดียว จบแม่น้ำเจ้าพระยาจบจริงๆจบเลย โอเคครับสวัสดีครับวันนี้ ก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของวันจริงๆครับไม่มีเลยไม่มีกระดิกเลย เราตะเวนลัดเลาะกันมาโอ้โหไกลไกลไปเสียงไม่ถึงหรอกเองอะ นี่เราตะเวนลัดเลาะกันมาถึง โอ้โหนี่ที่นี่สามโคกเอ๊ะอะไรวะปทุม
สามโคกปทุม
โอ้ไม่ได้จริงๆครับไม่ได้จริงๆไม่ได้ตัวเลยเนี่ย
อิงน้ำ
วันที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
วัน <laughs> เป็นวันที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย มันสุดจริงราม5ก็สุดจริงเมื่อเช้าก็ไปลองราม5มาแล้ว สวะเยอะ ก็ลงคันกันไม่ได้ก็เลยย้ายมาตรงนี้ คือมีนะบอกให้ไปท่าแร่แต่ว่าผมว่าดูแล้วผมเสี่ยง ก็เลยคุยกับทีมกันแล้วก็ดูแล้วมันไม่ปลอดภัยเนาะ ด้วยคนเยอะด้วยแล้วก็สถานการณ์โควิดด้วยแล้วก็ ไปก็คงไม่ทันเจ้าถิ่นนะครับ <laughs> ลงคันคงไม่ทันแน่เลยเพราะกว่าจะไปถึงก็บ่าย 2น่าจะไม่ทัน ก็เลยตัดสินใจอ่ะมาหาแถวนี้ดูเงียบกริบเลย กริบมาก มีเมื่อวานพระราม5สูงขึ้น เดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาจจะต้องขอราม5สักทีนึงแล้วก็เจอกันที่กำแพงเพชรครับ FC กำแพงเพชรที่บอกว่าอยากจะไปเจอกันเดี๋ยวเจอแน่นอนครับ ผมไปแน่วันที่2นะบอกเลยวันที่2เดี๋ยวผมจะเข้าไปตกที่กำแพงเพชรหมายวังยางนะครับผมไป เตรียมเหยื่อไปเพื่อปลาบึกตัวนั้นแหละนะครับเดี๋ยวจะไปเจอกันให้เห็นน้าบอกว่ามาเมื่อไหร่ให้บอกไว้ด้วยก็บอกแล้วฮะวันที่2นะครับ ผมไปแน่นอน จะไปได้หรือไม่ได้ไงไม่รู้ผมก็จะไปลอง มันได้แค่นี้ <laughs> โอเคก็ไม่มีอะไรละ
อ่ะล่ำลากันเลย
โอเคครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆนาๆทุกท่านนะครับที่คอยกดติดตามคอยกด subscribe ครับเดี๋ยวเจอกันได้ใหม่ EP หน้าครับดูก่อนว่าจะยังไงอาจจะ รีแลกซ์อยู่ที่พระราม5นั่งจิบน้ำปานะนั่งปิดท้ายปีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวคงเป็นเวนั้นมากกว่ามันไม่มีอะไรจริงๆตอนนี้ เงียบจัง โอเคแค่นี้แหละครับโอเคครับดังได้ใหม่ครับผมขอบคุณครับ
Step by step, the clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly up.